สวัสดีครับวันนี้ลุงชาญพามาดูการแข่งขัน จัดแข่งขัน ทัวร์นาเมนต์ นะครับทัวร์นาเมนต์ เห็นไหมครับ นี่กำลังเล่นดริฟท์บอลกันอยู่นะครับ โอเคครับนี่เป็นลูกของฝ่ายแดง เป็นลูกของฝ่ายแดง ฝ่ายแดงชื่อน้องอะไรนะครับฝ่ายแดงชื่อน้องอะไรนะ น้องอะไรนะ น้องเฟิร์สนะครับแล้วก็ของน้องกันฝ่ายเขียว นะครับ โอ้โหสวยครับสวยเอ้ยยอ ตอนนี้กำลังไล่แต้มกันอยู่ครับ 6-6 ครับตอนนี้แต้ม 6-6 ไล่กันแบบ ไม่ใช่สีแดงไม่ใช่สีเขียวครับ เดี๋ยวมาเลยเอาเลยมาเลยมาเลยครับ ครับตอนนี้กำลังแข่งดริฟท์บอลกันอยู่นะครับ ไม่ได้มาต่อครับมาต่อเลยครับ โอ้สวย ลูกนี้งามครับ ลูกนี้งามมากครับ โอเคอยู่ที่เดิมมารวมกองกันแห่งเดียวเลย โอเคได้ลูกเขียวครับ ได้เขียว โอ้ได้แดงได้แดงครับได้แดง ตรงเกิน เปิด แรงๆ สวย สวยมากครับสวยมากครับสวยมากครับดูลูกนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูลูกนี้กันครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น โอเค ถ้ากับแดงได้2 3 2กับ2เป็น4ครับ ลูกนี้เดี๋ยววัดดูดีกว่านะลูกนี้วัด ลูกนี้ได้แล้ว2นะครับเดี๋ยวเราวัดกัน คุยท่ายลงเดี๋ยวลงแบบที่วัด ต้องวัดครับต้องวัดเพราะว่า มัน
ไม่เลยลูกมันอยู่นู่น อยู่นั่นแหละ อยู่นั่นแหละพอตั้งนั่นแหละ ไอ้เหี้ยปุ๊กนี่
ที่วัดมาไม่เป็นไร ได้ครับได้ โอเคครับ ไม่เป็นไรตัดสินว่าเป็น ลูกแดงชนะ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว 4 1 5 4 1 5ลืมเอาที่วัดมาครับ โอ้ ครับ รู้ชนะ สีแดงชนะครับแพ้ สวยมากสวยมากแต่พอดีไม่ปวดมือด้วยพอดี วันนี้กัน แชมป์ ที่เคยครองอยู่บ่อยๆ มือไม่เสถียรไม่ balance เท่าไหร่ ไม่ balance เนี่ยมาหันมามองหน่อยครับกันหันมามองหน่อยเป็นไงวันนี้ไม่ balance นะมือบาดเจ็บนะครับเลยเฟิร์สเลยเอาไปกิน น้องเฟิร์สเป็นไงบ้างวันนี้ชนะเรา บอก เล่นดริฟท์บอลวันนี้เป็นไงรู้สึก
หนุกมาก
พร้อมนะพร้อมนะใช่ วันนี้เฟิร์สพร้อม 100% เฟิร์สซอพร้อม 100% เห็นไหม สนุกไหมครับถ้าเล่นกับลุงก็มันใช่ไหมเพราะว่าโปรใช่ไหม
ใช่
ไปอีกทีมา